ปุจฉานะครับ เรื่องของการทอดผ้าป่า ท่านนี้ถามว่าการทอดผ้าป่าการศึกษาให้โรงเรียนต่างจากการทอดผ้าป่าในวัด ได้ผลได้บุญเหมือนกันหรือเปล่าครับ
พูดถึงทอดผ้าป่าการศึกษาในโรงเรียนขอประชาสัมพันธ์ลงวันเด็กปีนี้หลวงปู่จะ ขอบิณฑบาตไอ้ของขวัญของเล่นเด็กๆก็ สัก10,000 ชิ้น ที่วัดก็มีจัดหน้าแจกเด็กๆแล้วก็เดี๋ยวจะไป ทางเหนืออีก 2,000 ชิ้นเขาขอมา ใครมีโอกาสสงเคราะห์อนุเคราะห์เด็กอนาถายากจน ลำบากลำบนอยู่ชายเขาชายนาก็ช่วยกัน หาเสื้อหาผ้าหาเครื่องกันหนาวหาอะไรไว้ก็แล้วกัน เดี๋ยวใกล้ๆวันเด็กจะเอาไปแจกแล้วก็วันเด็กจะกลับมาทำงานวันเด็กดอกไม้บานที่หน้าวัดแล้วทุกปีเขาก็จะมีอย่างปีที่แล้วก็ไม่ต่ำกว่า10,000 คน ที่มาร่วมกิจกรรมส่วนคำถามที่ว่าจัดผ้าป่านี่ผ้าป่านี่มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้อง เป็นของสงฆ์ สมัยก่อนเนี่ยเขามีใช้เฉพาะเรื่องกิจกรรมคณะสงฆ์ แต่เดี๋ยวนี้มีผ้าป่าการศึกษาผ้าป่าซื้อเตียงพยาบาลผ้าป่าทำ อะไรกองทุนหมู่บ้านอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายมันก็มีสารพัดโดยเอาผ้าป่าเป็นตัวตั้งพระก็ไม่มีหน้าที่ไปชัก แล้วชาวบ้านก็นับตังเข้าเป่า ก็มันก็เป็นพันเนี้ยก็ผ้าป่าแบบนี้มันก็มีอยู่เยอะแยะแต่ถามว่ามันเสียหายไหม ผ้าป่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับ การให้ทานนะ ให้ทานคนขอทานนะอันนี้สงส์ไม่ได้ต่างกันถามว่าเพราะอะไรก็เพราะคนรับเนี่ยคนที่รับเนี่ยมีศีลเท่าไหร่ ทีนี้เขาก็กันว่าเอาละเพื่อให้แน่ว่าคนรับนี้จะต้องมีศีลมากกว่าคนธรรมดาก็เลยเอาพระมา เป็นไม้กันหมาหมากันไม้ซะหน่อย ให้ไม้กันหมาซะหน่อยหนึ่งก็เอาพระมาดึงแต่เงินนั้นมันไอ้ทรัพย์อันนั้นมันสำเร็จประโยชน์กับใคร บุญมันไม่สำเร็จประโยชน์กับ ผู้รับอย่างเดียวมันสำเร็จประโยชน์กับผู้ใช้ด้วย ถ้าบุญนั้นมันสำเร็จประโยชน์กับผู้รับและผู้ใช้และผู้รับผู้ใช้มีศีลอันสมบูรณ์เหมาะสมก็ถือว่าสำเร็จประโยชน์แต่ถ้าผู้รับมีศีลผู้ใช้ไม่มีศีลก็ได้บุญเฉพาะผู้รับ แล้วผู้ใช้ก็ได้น้อยกว่า ดังนั้นปัญหาก็คือว่าเราทำแล้วมันเสียหายไหมไม่ได้เสียหาย เมื่อไม่ได้เสียหายก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์โลกสงเคราะห์สังคม งั้นเวลาจะสังเกตว่าเวลาหลวงปู่แจกทานเนี่ย คนมารับทานสิ่งที่จำเป็นต้องทำก่อนเบื้องต้นคือไหว้พระ รับศีลก่อน สังเกตไหมเวลาหลวงปู่แจกทานแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้สีซัวส่งเสียนแจกทานมึงรับศีลก่อนอย่างวันกินเจ ต้องมาสวดมนต์ก่อน สวดมนต์ แล้วก็จึงจะรับศีลไปรับทานเพราะอย่างน้อยๆก็มีธรรมอยู่ในใจละ บุญจะได้มีโอกาสได้ตอบสนองกับท่านผู้ให้ทานทานนั้นก็เป็นประโยชน์ต่อผู้รับและผู้ให้อย่างสมบูรณ์อย่างนี้เป็นต้น จบ